วผู้นำ กลัวลูกหลานตาดำดำจะลืมศีลธรรมอีสานบ้านเฮา เดี๋ยวเฮอเมืองนอกเมืองนาฝรั่งมังค่าให้เศร้าให้เศร้า อนุรักษ์ของดีแต่เก่าเข้าวัดฟังธรรมเชื่อคำพ่อแม่ เข้าวัดฟังธรรมเชื่อคำพ่อแม่ เคารพปู่ย่าตายายอย่าลืมลายตีว่าเล่าคนแก่ ถึงแก่แม้ท่านจะเก่าอาบน้ำร้อนก่อนเราท่านเว้าจงฟัง เมื่อก่อนอีสานรู้เรื่องบ่ฝืดเครื่องอยู่กินสบายจัง ตื่นเช้าทำบุญใส่บาตรภูมิปัญญาฉลาดไม่ต้องอาศัยตัง ภูมิปัญญาฉลาดไม่ต้องอาศัยตัง วัฒนธรรมการกราบไหว้ อย่าบายบายจับมือคือฝรั่ง ประนมมือสองข้างขึ้นมาตั้งสำรวมระวังทั้งกายและใจ รักษาไว้ซึ่งคุณความดี มีศีลกินทานตามกาลสมัย ทำบุญตามเดือนอีสานไทย เอิ้นฮีสิบสองพี่น้องจงจำ เอิ้นฮีสิบสองพี่น้องจงจำ ความซื่อสัตย์ตรงต่อกันตักบาตรร่วมขันนั่นก็วัฒนธรรม อนุรักษ์เสียงแคนเสียงลำเบาคำพญา ร้องสรภัญญ์ แต่งกายควรให้เหมาะสมบางคนชื่นชมขาขาวขาวนุ่งสั้น จำไว้นั้นภัยรายวันขอร้องเตือนกันจงสร้างสรรค์ความดีขอ